สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้กลับจากทัวร์แล้วกลับจากทัวร์ได้สองวันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาเล่นเกมให้หายคิดถึงสำหรับคลิปโอมินะครับผมรออีกประมาณสองวันนะนะเดี๋ยวได้ดูแน่นอนกันตอนนี้กำลังตัดต่อพอดี โดนแบนแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปนะโดนแบนทั้งสองแพลตฟอร์มเลยทั้ง MacBook กับ <laughs> กับ Windows นะฮะแต่ว่าตอนนี้กลับมาปกติแล้วทุกคน หลุมหายใจไม่ออกไป แน่นอนอยู่แล้วผมเดาเลยเซอร์เกิดฝั่งนู้นแน่นอน เดี๋ยวเรากลางกลาง map แล้วเราจะช็อต ulti นะฟ้าบ กด shift เพื่อช็อต ulti ไป เฮ้ย นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วอ่า เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไงนี่นี่เอาคนนี้ก่อนเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เอานะทุกคนช็อต โดดไม่ได้โดนไปทีนึง อ๋อ พอก็โดนช็อตแล้วก็จะโดดไม่ได้นะทุกคนหน้าต่างเหมือนกันเนี่ยโดดไม่ได้ อ๋อหน้าต่างปิดนะฝั่งนี้โอ้โอ้โอ้ผมเดินตก เดี๋ยวเดี๋ยว คือประตูคิวเสกก่อน เขาไปไหนแล้ว เจอคนใหม่อ่าเดี๋ยวกระจายความเจ็บปวดก่อนทุกคน พับไม้ไม่ได้นะพับไม้โดดก็ไม่ได้นะโดดก็ไม่ได้ นะ ไปไหนได้ไม่ไกลหรอกบอกเลย ปึ๊บ ปึ๊บตัด เรียบร้อย อุ้ยไม่ช็อตว่ะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ แป๊บนึงนะ อุ้ยโอ้โห มีไฟฉายใจเย็นนะไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย ตีนี้มันตึงว่ะ ยังไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ช็อตไปสองอยู่นู่นสองนะโอเค เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเฮ้ย เอาปั่นไวนะเนี่ยแม่งอะมันคือปั่นไวแต่วะวะค่านี่ โอ้ยพับ safe ว่ะ เล่นแบบพับ safe ว่ะ ใจเย็นนะทุกคนใจเย็นนะเขาจะโดดนะผมไม่ให้เขาโดดนะ เฮ้ยมันเป็นว่ะโอ้ย ทำไมมันไม่เหมือนตาเมื่อกี้วะ <laughs> เฮ้ยจ๊ะเอ๋ โอ้ได้แขวนแล้ว เพิ่งจะได้แขวนนะแขวนช้ามากครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ว่าเราจะพลิกเกมได้ไหม อันติดไปก่อน อีกคนนึงนั่นไงอยู่นั่นโอเค โอเคแสดงว่าสองคนปั่นอยู่ข้างล่างนู่นนะผมว่านะปั่นอยู่โซนนู้น ตรงนี้มีเครื่องไหมโอ้เราโซนไม่ได้นะทุกคนโอ้ เสียดายนะเดี๋ยวเคลียร์ไม้ก่อนเฮ้ยมีคนตรงนี้เห็นรอยเท้าขวามือเมื่อกี้ มีคนอยู่แถวนี้นะ นี่ไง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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมไม่ให้ช่วยนะผม ผมไม่ให้ช่วยนะ ผมผมตีนะผมตีนะ โอเค โดดหน้าต่างไม่ได้นะโดดไม่ได้ อุ้ยไม่ทันว่ะ อือ อือทันว่ะ มันโดดทันว่ะ หนึ่งสอง เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำอะไรไม่ได้นะโดน โดนไปดี โดนไปนะ โอเคนะตอนนี้เกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมต้องไปห้ามฝั่งนู้นบ้างนะแต่คนยังอยู่ฝั่งนี้นะ เอาไงดีวะช็อตหา เขาไม่ได้ปั่นตรงนี้นะ เจอแล้วเจอแล้วทุกคน เจอคนเดิมนะ โอเคเจอคนเจ็บดีครับ เดี๋ยวมึงโดนกู โอ้ยทำไมมันช็อตมันต้องหันหน้าเข้าเหรอวะ จะอุ้ยจ่ายตายยากอีก มันปั่นอยู่เครื่องนึงนะทุกคน เรียบร้อยนะเขาเสร็จผมแล้วก็ เสร็จผมแล้ว โดนปิงตีไปทีนึงน่าจะร้อนอยู่ <laughs> มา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 เขาอยู่ไหนกันนะ โอ้โห งานหนักมากนะตอนนี้ทุกคน เจอคนตรงนั้นนะ ฮึบ โอเค โอเคนะเกมมาทางผมแล้วนะทุกคน พอได้นะผมยืนผมยืนโซนเลยนะ ผมยืนโซนเลยนะ เรียบร้อยนะ โอเคนะ เดี๋ยวผม อุ้มเจดำต่อห้ามส่องไฟนะ ปึ๊บแขวนต่อโอเคนะ อีกคนนึงน่าจะอยู่แถวนี้วิ่งไปนู่นคนนึงแล้วอีกคนนึงฉีกมานี่เหรอ อ่าฉีกมานี่คนนึง เดี๋ยวผมรอช็อตอันตินะทุกคน ไป นั่นไง น่าจะกำลังพยายามฮิวตัวเองนะคนนั้นอะ แต่เดี๋ยวผมจะแขวนคนนี้ก่อน แขวนฝั่งนี้เลย พอได้ลุ้นนะพอได้ลุ้นนะอุ้ยมันช่วยเร็วเกิน เฮ้ยมันช่วยเร็วเกินอ่ะ คนนี้จะตายแล้วนะผมเอาซ้ำคนนี้เลยแล้วกัน เขาจะพยายามขึ้นบีบขึ้นไปเล่นข้างบนนะ นี่ ปิงตีปิงตี โอเค เอาไหนอ่ะ คนนี้เดทนะคนนี้โอเคครับ ไป ไปต่อ คนโดนแขวนอยู่ ปึ๊บผมได้ยินเสียงนะวิ่งมาฝั่งนี้นี่ไง ทำไมเขาไม่กรีดวะผมไม่ให้เขาปีนนะ ช็อต ไปปีนไม่ได้เขาปีนไม่ได้เขาปีนไม่ได้เขาอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่ให้ปีนนะไม่ให้พับไม้นะโอ้ ไม่ให้ปีนไม่ให้ปีน โอ้โหทันว่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาเขาหลงเขาเขาเขาหลง เขาหลง หืมอันนั้นคืออะไรวะเครื่องแตก ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวแขวนกลางๆนี้แล้วกัน โอ้แขวนใกล้ตรงนี้เนินนี้มีไม้วะ อันตีช็อตหาเลย ไป ลุย ไม่โดนเลยฮะ ไหนเช็คแถวนี้สิ อ่า ตรงนี้มีปั่น ตรงนี้มีปั่น อาจจะหลบอยู่แถวนี้ เดี๋ยวกลับมาดูก่อน เฮ้ย เอ๊ะ เหมือนเห็นเมื่อกี้ นี่ไง ยังไม่ไปช่วยนะ อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน ช็อตไปก่อน โอเค ผมกลับมานะ เผื่อเขากำลังวิ่งมาช่วย เราจะได้ทำให้เกมมันเล่นยากขึ้นนะ เพราะคนนี้ตกเฟสสอง สองคนไม่เจ็บ อีกคนนึงต้องปั่นอยู่แน่เลย เดี๋ยวนะ แป๊บนึง คนนั้นน่าจะอ้อมมาช่วยฝั่งนี้ผมคิดว่า เฮ้ย มันช่วยเร็วจังวะ ผมจะซ้ำคนเจ็บเลยแล้วกัน อ่าเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ คนนี้เขามี perk หลอกตู้นะ นั่นไง โดนแล้วไง ช็อต พับไม้ไม่ได้ โดดหน้าต่างก็ไม่ได้นะ อยู่ไหนเอ่ย เขาอาจจะมาพับไม้ผมได้นะ ผมต้องช็อตหาก่อน นี่ไง เจอ เจอแล้วไง นี่ไง เดี๋ยวเรามาทำให้คนนี้เจ็บกันก่อนนะทุกคน เพราะเขายังไม่เจ็บเลย อุ้ย เป็นไปได้ว่ามีคนมาช่วยแล้ว ปล่อยไปก่อนนะ ไอคนนั้นอะ เอาพับไม้มา พับไม้มา อยู่ไหน อ้าว มาไม่ทัน อย่างนี้ก็เหลือสองนะสิครับ เดทไปอีกหนึ่ง อยู่ไหนนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะปะ เอ้ย โอเค เจอรอยเท้า วิ่งมาทางนี้ ไม่ใช่ว่ะ วิ่งไปนู่นว่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอแล้ว เจอแล้ว ออกซ้ายไป อุ้ย อยู่นี่ใกล้ๆ โอเค หาไม่เจอเว้ย อ่ะ ไม่เป็นไร โอ้ เครื่องนี้ปั่นได้เยอะอยู่นะเนี่ย นั่นไง นั่นไงครับ มันช็อตไม่ถึงวะ คนเนี้ยเขาจะพยายามจะดึงผมมาข้างล่างเพื่อให้คนที่อยู่แถวนั้นได้ปั่นเครื่องนั้นต่อ ซึ่งผมจะไม่ยอมให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นนะทุกคน รอดูนะ ผมเชื่อว่าอีกคนนึงอยู่แถวนี้นะ ไม่มีฮะเออ แล้วเขาจะไปปั่นเครื่องไหนอะ เราอันตีหาเลยนะ ไป หนึ่งอีกคนนึงอยู่ไหนวะ ร้องแค่คนเดียวเองเหรอ นั่นไงเขาทำเครื่องแตกแล้ว กลับไปดูกันนั่นไง แตกอีกแล้ว อยู่ไหนวะ เฮ้ยหรือตอนนี้ผมกำลังตกอยู่ในเกมของเซอร์วะเหมือนมันล่อให้ผมวิ่งกลับไปกลับมาเลยวะ ไม่ได้นะ พวกเจ้าอยู่ไหนวะ ช็อตอันติ ไป มาไล่ตัวนี้แล้ววะ มึงโดนกูมึงโดนกู ไปโอ้โหทำไมมาไปนู่นเร็วจังวะ วิ่งทั่วแมปเลยนะสุดรอแถวนี้ไม่มีไม้หรอกนะผมจะวิ่งเฉียงขวาเออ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 อึ๊บ เอ้าอะไรวะ ยังยังไม่ทืบนะเขาน่าจะฉีกนะ เรียบร้อย โดนไปก่อนหนึ่งที โอเคผมต้องทืบไม้บ้านเล็กแล้วรอบนี้ เขาวิ่งกลับโอเคสวยไปทางนั้นแหละผมต้องการให้เขาไปทางนั้นนะเพราะทางนี้ไม้หมดแล้วมีแค่ตรงเนินนั้น อุ๊บ ไม่ได้วะช็อตไม่ถึงวะ สวย อุ้ยไม่ถึง ใจร้อนไปโทนี่ใจร้อนไป หน้าต่างไม่ให้เขาโดดนะไม่ให้เขาโดด เขาโดดทันนะอันนี้แหละไม่ทันแล้วโอ้ยทำไมมันทันนะ โอ้โหชุลหุกชุลหุกไม่เอ้ย อีกคนนึงปั่นฟรีอยู่นะตอนนี้ซึ่งไม่ดีนะ เขาอยู่แถวนี้แหละจ๊ะเอ๋แล้วคนนั้นก็แจ้งตำแหน่งเห็นไหมผมกะไปแล้วเราก็แค่วิ่งไปทีเนี้ย หวังว่าเขาจะไม่มี perk ลุกเองนะ อยู่ไหนจ้าสุดหล่อ ผมว่ามี อันนั้นคือเสียงอะไรวะ ก็ตรงลมเองเขาคงไม่เข้าตู้หรอกนะผมว่า ฮับ อ่าสุดหล่อไปไหนแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย วิ่งดักวิ่งดัก ช่วยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้โดนไปทีนึง โดนไปทีนึง เหมือนเขาจะเทรดนะเดี๋ยวผมจะอุ้มคนนี้ก่อนละกัน เรียบร้อย โอ้โหเกมเหมือนจะตึงแต่ว่า เราก็เก็บสีได้นะฮะ <laughs> โอเคอีกตัวคนหนึ่งอยู่ไหนอะ จะเอสุดหรออุ้ยชักปลั๊กอุ้ยงอนเหรอน้องทำไมน้องชักปลั๊กอ่ะโอ้โห จบเลย ชักปลั๊กเฉยเลย เอาไปทีนึง บูม เรียบร้อย